จากลักษณะภูมิประเทศของอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา ซึ่งเป็นอำเภอติดเขตชายแดนประเทศมาเลเซีย และมีด่านศุลกากรสะเดาที่สำคัญที่ใช้เป็นด่านในการขนส่งสินค้าไปยังประเทศมาเลเซีย ทำให้มีปริมาณการเดินทางเข้าออก และการขนส่งสินค้าเข้ามาในพื้นที่อำเภอสะเดาจำนวนมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งบนถนนสายสขหนึ่งศูนย์ศูนย์แปด ซึ่งเป็นเส้นทางที่สำคัญที่ใช้ในการเดินทางเลี่ยงตัวเมืองสะเดา ไปยังด่านศุลกากรสะเดา ส่งผลให้สภาพปัจจุบัน ถนนสายดังกล่าวมีปริมาณการจราจรหนาแน่น และติดขัดในช่วงเวลาเร่งด่วน เนื่องจากข้อจำกัดของขนาดช่องจราจรที่ไม่เพียงพอ ประกอบกับสภาพความเสียหายของผิวทางในปัจจุบัน โดยเฉพาะบริเวณทางแยก จึงทำให้เกิดอุบัติเหตุบนถนนสายดังกล่าวบ่อยครั้ง กรมทางหลวงชนบท ได้เล็งเห็นปัญหาดังกล่าว จึงได้ดำเนินการจ้างบริษัทกรุงเทพเอนจิเนียริ่งคอนซัลแทนท์จำกัด ผู้ให้บริการงานจ้างออกแบบ ดำเนินการสำรวจออกแบบถนนสายสขหนึ่งศูนย์ศูนย์แปด แยกทลสี่ ถนนสายก ผังเมืองรวมเมืองสะเดา อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา เพื่อทำการแก้ไขปัญหาและการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริม สนับสนุนและอำนวยความสะดวกในด้านการค้า การลงทุนและการท่องเที่ยวให้กับจังหวัดสงขลาและประเทศ รวมถึงเพื่อให้สามารถรองรับโครงข่ายคมนาคมที่สำคัญในอนาคต และสามารถเชื่อมต่อการเดินทางได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยแนวสายทางของโครงการมีจุดเริ่มต้นโครงการเชื่อมกับทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสี่ กิโลเมตรที่ หนึ่งสองเก้าห้า บวกเจ็ดห้าศูนย์ โดยออกแบบเป็นสามแยกระดับพื้น มีการบริหารจัดการการจราจรที่ทางแยกด้วยสัญญาณไฟจราจร และพิจารณาออกแบบให้มีเกาะแบ่งช่องทางเลี้ยว เพื่ออำนวยต่อการเลี้ยว พร้อมระบบสาธารณูปโภคพื้นฐาน ลักษณะถนนโครงการเป็นการยกระดับมาตรฐานงานทาง โดยรูปแบบถนนโครงการมีลักษณะเป็นถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก ขนาด สี่ ช่องจราจร ความกว้างช่องจราจรละ สามจุดห้า เมตร ไหล่ทางด้านนอกกว้าง ศูนย์จุดเจ็ด เมตร แบ่งทิศทางการจราจรด้วยเกาะกลางแบบแบรีเออร์ พร้อมแผ่นยางกันกระแทก ความกว้างรวม หนึ่งจุดหก เมตร พื้นที่ทางเท้า กว้างข้างละ หนึ่งจุดห้า เมตร พร้อมระบบสาธารณูปโภคพื้นฐาน ระบบระบายน้ำ ระบบไฟฟ้าส่องสว่าง และอุปกรณ์อำนวยความปลอดภัย โดยแนวเส้นทางโครงการจะมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตก และผ่านหน้าบริเวณสนามกีฬากลางเทศบาลเมืองสะเดาทางด้านซ้ายทางที่บริเวณกิโลเมตรที่ศูนย์บวกห้าร้อย จากนั้นแนวสายทางจะได้ผ่านลำน้ำธรรมชาติคลองเล่บริเวณกิโลเมตรที่หนึ่งบวกศูนย์สองสอง จากนั้นแนวสายทางของโครงการจะเบี่ยงไปทางทิศใต้ โดยมีจุดกลับรถอยู่บริเวณกิโลเมตรที่หนึ่งบวกสามสองห้า จากนั้นแนวสายทางจะผ่านลำน้ำธรรมชาติคลองเล่อีกครั้งบริเวณกิโลเมตรที่หนึ่งบวกหกเก้าสี่ จากนั้นแนวสายทางจะไปเชื่อมกับทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สี่ศูนย์ห้าสี่ บริเวณกิโลเมตรที่หนึ่งบวกแปดเจ็ดสอง โดยออกแบบเป็นทางแยกต่างระดับโดยให้รถที่ใช้แนวเส้นทางทลสี่ศูนย์ห้าสี่ทางตรงเป็นสะพานลอยข้ามทางแยกหรือ Overpass และด้านล่างเป็นทางสี่แยกระดับพื้นบริหารจัดการการจราจรด้วยสัญญาณไฟจราจร และจัดให้มีเกาะแบ่งช่องทางเลี้ยวเพื่ออำนวยต่อการเลี้ยว สะพานข้ามทางแยก Overpass ได้ออกแบบโครงสร้างส่วนบนเป็นแบบ Box Segment มีขนาด สี่ ช่องจราจร ความกว้างช่องจราจรช่องละ สามจุดห้า เมตร ไหล่ทางด้านนอกกว้าง หนึ่ง เมตร แบ่งทิศทางการจราจรด้วยเกาะกลางแบบ Barrier พร้อมแผ่นยางกันกระแทก จากนั้นแนวสายทางมุ่งตรงต่อไปตามทางทิศใต้ และเบี่ยงไปตามแนวทิศตะวันออกบริเวณกิโลเมตรที่สองบวกห้าร้อย และไปบรรจบกับทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสี่อีกครั้ง บริเวณกิโลเมตรที่หนึ่งสองเก้าเจ็ดบวกหกสามหก โดยออกแบบเป็นสี่แยกระดับพื้นมีการบริหารจัดการจราจรที่ทางแยกด้วยสัญญาณไฟจราจร โดยออกแบบให้มีเกาะแบ่งช่องทางเลี้ยวเพื่ออำนวยต่อการเลี้ยว รวมระยะแนวเส้นทางโครงการประมาณ สามจุดห้าสองสี่ กิโลเมตร อยู่ในพื้นที่ตำบลสะเดา อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา กรมทางหลวงชนบทมุ่งมั่นอย่างเต็มที่เพื่อให้การพัฒนาโครงการได้เดินหน้าสู่ความสำเร็จ พร้อมอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยในการเดินทาง เพื่อให้การพัฒนามีความยั่งยืน และส่งเสริมให้เกิดคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับประชาชนและประเทศชาติต่อไป